เคยมาทีอ่ะ
เหรอ อยู่ใกล้ๆไหม
เดี๋ยวผมผมตามพี่ตาตาลงอ่ะ เพราะเคยเคยติดลมทีเขาไปโคแล้วสองร้อยอะไรมาไม่รู้
เหรอ ทีมงานกันแล้ว ครับผมครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบการเดินทางรถด่วนสองห้าหนึ่งเดินทางส่งที่สถานีธนบุรีจุดไปทางสถานีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ที่นี่สถานีรถไฟวัดงิ้วรายที่นี่สถานีรถไฟวัดงิ้วรายขบวนรถจอดรถไฟวัดงิ้วรายรถด่วนที่สองห้าหนึ่งเดินทางส่งที่สถานีธนบุรีนะครับจุดไปทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ท่านผู้โดยสารนะครับที่ลงจากขบวนรถด่วนสองห้าหนึ่งที่เรียบร้อย รถออกจากสถานีวัดงิ้วรายไปแล้วนะครับจุดรับส่งที่สถานีรถไฟสถานีต่อไปการรถไฟได้แต่ขอบคุณครับ